นี่ ลูกรู้ไหม พ่อถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเนี่ยนะยังไม่ดีใจเท่าได้ลูกสนไปอยู่พร้อมพี่พร้อมน้องแล้วก็ได้อยู่กับคุณย่าด้วยอ่ะ ขอบคุณคุณหมอมากครับ
กลัวอะไรครับ
ไม่ต้องกลัวหรอกลูก
ครับ คุณสนทำใจสบายนะครับ
คุณหมอยศพร
อ้าวมายังไงล่ะ
สวัสดีครับ
หวัดดีหวัดดี
พอดีผมผ่านมาแถวนี้นะครับเลยแวะมาเยี่ยม
ดีแล้วล่ะได้มาเป็นเพื่อนหมอชุษณะนะดีดีดี
เข้าบ้านเถอะครับ คุณสนเชื่อหมอนะครับ ที่เนี่ยอาจจะมีอะไรแปลกตาไปบ้าง แต่อีกหน่อยคุณสนจะชินเองครับ
จี จีเป็นอะไรไปลูกฮะ แม่ จีไม่ไหวแล้วจีไม่อยากเห็นหน้าตัวเองทำไมจีโทรมอย่างนี้ เมื่อก่อนจีสวยจีเลิศทำไมเดี๋ยวนี้จีเป็นอย่างนี้
ก็ใครใช้ให้ไปหาหมอเถื่อนล่ะฮะ ดูสินี่ติดเชื้อจะเป็นไข้มาไม่รู้กี่วันแล้ว อะ แม่เอาซุปไก่มาให้กินบำรุง
จีกินทุกวันแล้วไม่เห็นหน้ามันจะเปล่งปลั่งขึ้นมา
แหมมันก็ต้องค่อยเป็นค่อยไปสิลูกแล้วเมื่อ2-3 วันก่อนนะจีลุกจากเตียงได้ซะที่ไหนอะฮะ
แม่คะ จีอยากได้ยาโรมาเนียที่แม่เคยซื้อ
เฮ้ยมันแพงจะตายจีจีก็รู้ว่า เดี๋ยวนี้เราไม่เหมือนเมื่อก่อนนี้ละ เมื่อก่อนนะแม่ยังพอจะประหลอกคุณยายได้มั่ง แม่ก็ไม่อยากจะบากหน้าไปแล้วด้วย
ลงนะคุณลง ใจไม้ไส้ละกรรม คอยดูนะจีจะทำให้เจ็บบ้าง
เราได้กลับเข้ามาอยู่ในบ้านสนสะท้าน ได้กลับมาอยู่ในห้องที่เคยอยู่ แต่เรากลับรู้สึกแปลกใหม่ ยิ่งรู้ว่าในบ้านมีคนอยู่มาก เราก็ยิ่งรู้สึกกลัวๆ
พี่สนคะ แอเองค่ะ แอเอานมสดมาให้พี่สนค่ะยายนวลบอกเอาไว้ ถ้าพี่สนต้องการอะไรนะคะบอกแอได้เลยนะคะหรือจะบอกจุกหรือจำเนียนก็ได้ค่ะใครก็ได้ค่ะในบ้าน พรุ่งนี้ถ้าพี่สนพร้อมนะคะเราจะเข้าไปกราบคุณย่าด้วยกันนะคะ ไม่เป็นไรค่ะพี่สนเอาไว้พี่สนพร้อมเมื่อไหร่เราค่อยไปก็ได้นะคะ
แอะ นั่นจะเอาอาหารไปไหน
ไปให้พี่สนค่ะ
อ้าวแล้วทำไมไม่รู้จักลงมากินที่ห้องอาหารทำไมต้องขึ้นเอาไปให้ด้วยฮะ
ก็แอร์เรียนให้คุณย่าทราบแล้วไงคะว่าพี่สนเขายังปรับตัวไม่ได้อะ เขาไม่เคยอยู่ในบ้านที่มีคนเยอะแยะแบบนี้นะคะ ขนบธรรมเนียมอะไรเขาก็ไม่ทราบนะคะ คุณย่า เพราะเขาถูกเลี้ยงดูมาอย่างหลบๆซ่อนๆ จะต้องไหว้ใครยังไงเขาก็ไม่ทราบนะคะ คุณย่า
พวกหูหนาตาเล่อสิ ฉันว่าแล้วเอาลิงเอาค่างมาจากป่ามันก็เป็นอย่างนี้แหละ
คุณย่าคะ เราต้องให้เวลาพี่สนเขาบ้างสิคะ แอร์ขอตัวก่อนนะคะ
แกเคยเห็นไหมผิน
ไม่เคยค่ะ ก็ผินอยู่กับคุณหญิงตลอดเวลานี่คะ แต่นางจุกแอบไปดูนะคะมันบอกว่าสวยสวยค่ะคุณหญิงค่ะ
มันยังมีประโยชน์อะไรเกิดมาไม่เหมือนคนอื่นเขา ฉันยังอดหวั่นใจไม่ได้นะแม่ผิน
หวั่นใจเรื่องอะไรคะ
หวั่นใจว่ามันจะทำเรื่องไม่ดีไม่งามขึ้นมาสิ เพราะว่านางคนนี้มันจะนำ
พี่จีเพิ่งจะหายป่วยก็ออกไปเที่ยวเลยนะ
ก็เออสิดักดานอยู่แต่ในบ้านเนี่ยจนรากจะงอกอยู่ละ
ลากงอก งอกตรงไหนอะพี่จี งอกตรงก้นเหมือนผู้หญิงมีหางหรือเปล่า แต่ก็ยังดีนะขนาดเคยมีหางอะคุณยายยังให้เข้าไปอยู่ในบ้านเลย
เจ้าพูดถึงใครใครเข้าไปอยู่ในบ้าน
ถามคุณแม่ดูสิวันนี้โจ้พาคุณแม่ไปพบนักสืบมา
ยังไงคะแม่
ก็นักสืบที่แม่ให้ไปสืบเรื่องสนธยานะเขาบอกว่าตอนนี้สนธยาเข้าไปอยู่ในบ้านสนสถานแล้ว
คุณยายยอมเหรอคะ
ก็ลงอีรูปนี้แล้วก็คงจะยอมนะ ก็คงเป็นเพราะลมปากแม่หลานสาวคนโปรดนั่นแหละ
ที่เมื่อก่อนแล้วทำเป็นหน้าบางไม่ยอมให้ใครพูดถึงไม่ยอมให้ใครรับรู้อะไรทั้งนั้นน่ะ ถึงขนาดว่าแช่งว่าถ้าใครพูดถึงขอให้มีอันเป็นไปแต่ทีนี้เป็นยังไงตัวเองเอาเข้าไปอยู่เองอะ
ก็เข้าไปอยู่แทนเราสามคนแม่ลูกไงพี่จี
อยากจะรู้นะ คุณยายกับคุณลุงไม่อับอายขายขี้หน้านักหรือไงที่ใครต่อใครเขารู้ว่าที่บ้านสนสถานมีผู้หญิงที่มีหาง
นักสืบเขาบอกว่าเดี๋ยวนี้ไม่มีหางแล้ว ก็ไอ้หมอชุสนะคนที่มันเคยคั่วน้องแอร์เป็นคนตัดหางให้ สงสัยมันคิดจะคั่วทั้งพี่ทั้งน้อง
อ้าวอารมณ์ดีเชียวนะฮะตาชุด จะไปไหน
ก็ว่าจะแวะไปบ้านสนสะท้านหน่อยครับไม่ได้ไปมาหลายวันแล้วครับ
มีหน้าละอารมณ์ดี
คุณพ่อครับผมก็อารมณ์ดีอย่างนี้ทุกวันนะครับผมเอาเยี่ยงอย่างมาจากคุณพ่อไงครับ
อย่ามายกฉันยกไม่ขึ้นหรอกอ๋อที่แกอารมณ์ดีนี่ก็เพราะว่าจะไปพบ นี่ ฉันถามแกหน่อยนะว่าแกยังคบแล้วก็ชอบกับหนูแอะอยู่ใช่ไหม
ทำไมคุณพ่อถามอย่างนี้ล่ะครับ
ฉันถามก็เพราะว่าฉันอยากจะรู้ว่า คุณสนธยาเขาไม่ว่าอะไรแกเลยเหรอฮะ
ทำไมล่ะครับ
บ้านี่